หลังจากที่ เทศกาลการกินอันยาวนาน เป็นอะไรที่แบบว่า ทุกคนก็จะ นอนดึกตื่นสายประมาณนี้เลย สุดหล่อของเราก็จะเหมาโต๊ะเลยฮะ เหมาโต๊ะเลย ไม่มีใครสนใจแมวเลย ไม่มีใครเปิดหนังให้ดูเลย ไม่มีใครมาสอนหนังสือเลย บ่นฮะบ่น เสียงจากข้างใน <laughs> เสียงจากข้างใน โอ้ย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  เป็นไง ต้องการอะไร ต้องการอะไรครับ คุณออสตินต้องการอะไร ไม่ต้องมาใกล้หรอก เบ้อเหยียดแข้งเหยียดขา เหยียดแข้งเหยียดขา เหยียดแข้งเหยียดขา หิวยัง รับอะไรไหม รับอะไรไหมครับ มีแดดอยู่เด้ มีแดดแบบ มีแดดพอพุมพู <laughs> มีแดดอยู่นะ ออกไหม ออกข้างนอกไหม ออกไหม แต่ลมแบบ โอ้ สุดยอดลม เป็นพายุลมที่แบบ ทั่วทุก เขต ทั่วทุกภาคก็ว่าได้ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานลมแบบ เข้าไปในป่านี่ยังบ่กล้าเข้าไปเลย ต้องทำใจซะเกิน เพราะว่า บ่ต้องเบิ่งในป่าก็คือเบิ่งตามท้องถนน ต้นไม้แบบเกลื่อนถนนเลยประมาณนี้ เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติของสวีเดนที่เยอะที่สุดก็คือป่าไม้ โดยเฉพาะป่าสน เป็นอีหยังที่แบบ พูดได้เลยว่าเยอะ เยอะมากๆ ตื่นเช้ามาเบิ่งตรงไอ้ เถียงนาน่ะ ที่เก็บพวกอุปกรณ์การเกษตรอีหยัง หลังคาเปิดเป็นแถวเลย ค่าใช้จ่ายไม่ต้องคำนึงถึง <laughs> บ่อยากคิด ทำได้ตอนนี้คือทำใจ เพราะว่าต้องจ่ายยังไงก็ต้องซ่อม เป็น อะไรที่พูดได้เลยว่าส่งท้ายคริสต์มาสก็คือลมนี่แหละ ป่า เข้าไปในป่าบ่ทันกล้าเข้าไปเลย แต่ว่าฮู้แล้วล่ะว่าต้นไม้ต้องหักหลาย เพราะว่าขนาดบ่แม่นในป่าตามท้องถนนเนี่ย ต้นไม้ยังแบบเกลื่อนกลาดเลยประมาณนั้น ทำได้ตอนนี้คือทำใจ ใช่ไหมสุดหล่อ สุดหล่อต้องการอะไรอ่ะ อิ่มแล้วก็ง่วง แล้วทำไมไม่ไปนอนที่ตัวเองอะ ไม่เข้าใจ ทำไมชอบนอนบนโต๊ะ ฮะ เป็นอะไร เป็นอะไรมากไหม ไม่สบาย ปวดท้อง หรือว่าไง รำคาญ <laughs> รำคาญแม่นั่นแหละใช่ไหม สงสัยจะรำคาญ ไม่กวนละ